เสร็จงานครับเอารถขึ้นกลับบ้าน วันนี้เก็บไปสามสิบไร่ โดดน้ำก็หำ ดูทีมงานครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ยืน
ไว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  เนี่ยเกินหนึ่งนาทีเกินหนึ่งนาทีปั๊บ <laughs> เกินหนึ่งนาทีปรับ หกห้าสิบเก้าวิล่ะ
ไม่อีก โอ้ยเนี่ยโอ้ย
อืม เบิ่งความเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยพร้อมยัง โอ้เกินหนึ่งนาทีว่าบ่ได้ปรับว่ะ
เออคนเดียวแล้วกันเนาะ ถ้าคนมีไปสายได้กู
ไปแล้ว
ไปสอนกี่โมง
<laughs> เอารถขึ้นล็อก ให้เรียบร้อยนะครับกันรถไหล
ไปนั้น
ก็เสร็จจากนี้ก็เข้าบ้านครับ กินข้าวนอนพักผ่อนพรุ่งนี้สู่งานต่อ ทีมงานเข้มแข็ง
สูบน้ำต่อ
ทีมงานต้นตาลซิ่งครับ ซิ่งอย่างเดียว
คุณรถจะได้พูดรถ
ไป โอเค ค่อยๆไปเด้อเบิ่งงามันจะแทงกันในปาน บอกอยู่ข้างบนก็บอกให้เด้อว่ามันสิตั้มไปยังงั้นบ่แม่นไปซื่อๆเด้อนั่น บีบแต่เอิ้นเขาเด้อ บอลถ้ามันตั้มยังงั้น ไปครับเข้าบ้านพักผ่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ